สวัสดีและสวัสดีสาย4ไฮโลไฮเทควันนี้จะมารีวิวไฮโลนะครับ ลูกรีโมทจานรีโมทนะครับ เล่นยังไงก็ได้ตังค์ยิ่งกว่าปล้นนะครับนี่ครับลูกรีโมทกดได้ทั่วจานเลยครับตัวใหม่ล่าสุดครับ กดได้ทั่วจานเลยครับ กดได้ทั่วจานเลยครับ กดได้ทั่วจานครับ กดได้ทั่วจานครับแล้วมันแทงผ่าปากมาแล้วก็กด6มากินเลยครับสมมติก็แทง6 5 6สูงเต็ง6แล้วก็กดเอี่ยวครับนั่นเป็นนะดูนะครับกดได้ทั่วจานเลยครับ วิ่งดีวิ่งดีโคตรๆเลยครับ ถามว่ามันดังไหมมันก็ไม่ดังหรอกครับดูหน่อยครับมีขนาดมันหนีบมันลูกหนีบลูกหนีบกันนะครับมาดูลูกหนีบกันนะ นะครับ ลูกหนีบครับไม่ดังไม่ดังเท่าไหร่ครับที่เล่นมาไม่ดังครับ ลูกรีโมทนะครับมีทั้งลูกนี่ลูก5 หุน นี่ลูก5 หุนครึ่งนะครับ5 หุนครึ่งก็มีนะครับ มีทั้งลูกขุ่นลูกใสนะครับลูกใสก็มีลูกขุ่นก็มี งานดีนะครับงานนะครับงานสั่งจากนอกนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ สาย4ไฮโลไฮเทคเบอร์โทรก็ 0949464888 ID Line ก็ 0949464888 นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับสวัสดีครับ